เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับท่านผู้ชมครับมีเวลาที่จะต้องพูดถึงละครเพลงละครเวทีพระมหาชนก
ค่ะ
The Phenomenal Live Show นะครับ เราประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องก็เพราะต้องการให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสไปสัมผัสกับปรากฏการณ์พระมหาชนกซึ่งยิ่งใหญ่ตระการตา ทั้งแสงสีเสียงเทคนิคการนำเสนอ เนื้อหาซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และบทเพลงซึ่งประกอบการแสดงเป็นเพลงที่แต่งประพันธ์ใหม่ทั้งหมด ยังคงจัดแสดงนะครับและก็เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้น คราวนี้เนี่ยหมดแล้วก็คงหมดเลยเนี่ยน้องไบรท์
ใช่
เป็นเรื่องดีนะครับที่บริษัทห้างร้านเอกชนเข้ามาสนับสนุนให้จัดการแสดงต่อเนื่อง วันนี้นะครับสิบเจ็ดธันวาคม
ได้รับการสนับสนุนจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน และบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนค่ะ ทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ที่ได้มีความสุขความเจริญใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงทำให้ประเทศชาติไทยนั้นมีความสงบร่มเย็น แล้วก็ธุรกิจการค้าเติบโตก้าวหน้า เครือเจริญโภคภัณฑ์จึงขอสนับสนุนการแสดงพระมหาชนก The Phenomenal Live Show ค่ะ เพื่อร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
เพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสชื่นชมกับการแสดงที่ยิ่งใหญ่จากบทพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่า
ที่แฝงไปด้วยปรัชญาแห่งคุณธรรมไม่ว่าจะเป็นความเพียรความวิริยะอุตสาหะ แล้วก็การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน อีกทั้งเพื่อให้เด็กด้อยโอกาสสถาบันการศึกษาและประชาชนทุกภาคส่วน ได้มีโอกาสเข้ามาชมการแสดงสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ
นี่เป็นรอบวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมคือวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับและเหลืออีกไม่กี่รอบจริงๆวันนี้ถ้ามีโอกาสนะครับท่านผู้ชมครับลมหนาวอย่างนี้ก็จะยิ่งทำให้ดูการแสดงได้อรรถรสยิ่งขึ้นผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ
อากาศเย็นสบายค่ะ
ท่านผู้ชมใช้โทรศัพท์ไปที่ call center ของบัค ก็คือโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม แจ้งขอรับบัตรหนึ่งท่านขอรับบัตรได้ห้าใบนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปรับบัตรหน้างานตอนห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเพราะประตูจะปิดตอนสองทุ่มนะฮะ หรือถ้ายังพอมีบัตรเหลือก็ไปรับบัตรที่หน้างานได้
ตอนห้าโมงเย็นนะคะ
แต่บัตรก็จะจำนวนจำกัดแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นใช้วิธีการโทรไปขอสิทธิ์นะครับ ที่บัคนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ หนึ่งท่านต่อบัตรห้าใบนะคะ
จริงๆเนี่ยคณะผู้จัดงานก็อยากจะได้เป็นหมู่คณะจากต่างจังหวัด จากสถาบันการศึกษาหรือแม้กระทั่งหน่วยงานภาครัฐ ก็ใช้ที่บัคหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนี้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
จะไปเป็นหมู่คณะห้าสิบคนร้อยคน รีบติดต่อเข้าไปนะครับ นี่เป็นรอบของวันนี้เพราะฉะนั้น ก็วางแผนแล้วก็เดินทางไปชมกันได้ บัตรจะมีจำนวนจำกัดอย่างที่ทราบกันนะครับวันละเพียง หนึ่งหมื่น ที่นั่งเท่านั้น เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ผมกับไบรท์ก็มีบัตรอยู่สองร้อยใบนะครับถ้าท่านสะดวกจะใช้ช่องทางที่ช่องสาม ก็มารับที่อาคารมาลีนนท์ซึ่งก็ไม่ไกลจากสวนสิริกิติ์ ซึ่งจัดแสดงบริเวณสวนเบญจกิติที่ว่านี้
ค่ะ
ก็โทรศัพท์มานะครับถ้าจะไปดูสามคนก็แจ้งสามท่าน
ถ้าห้าท่านก็แจ้งห้าท่าน
จะ ถ้าแปดท่านก็แจ้งแปดท่าน
โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก แปด สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง หก แปด สาม ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ
เมื่อทรงเจริญวัยขึ้น ได้พระราชทานอุปราชาภิเษก
สัมผัสปลายชิวหากลิ่นโคร
วันนี้ได้รับการสนับสนุนโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับก็เหลือเฉพาะวันนี้ แล้วก็สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอีกสามวันเท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ จะสิ้นสุด ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ
นี่คือปรากฏการณ์พระมหาชนก The Phenomenal Light Show นะครับ นั่นแหละฮะ บางท่านอาจจะบอกว่าเดี๋ยวเราไปใช้สิทธิ์วันศุกร์วันเสาร์ วันนั้นจะยากมากนะฮะ
คนแน่นมากนะคะ
นะฮะ
วันศุกร์วันเสาร์ ค่ะ
อ้าว และเข้าสู่ข่าวสารกันต่อนะครับ